ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนาริตะแล้วนะคะ Terminal หนึ่งนะคะสำหรับ Zipair ใครที่มา Zipair ก็จะ มาที่ Terminal หนึ่งนะคะ ลงที่สกายไลเนอร์ ลงเป็นเหมือน stop ที่สองนะคะ เขาจะจอดที่แรกจอดที่แรกจะเป็น terminal ของสอง สาม สี่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครเดินทางที่ terminal หนึ่งเนี่ย อย่าง Zipair สายการบินของเรา ถ้าเรามาเนี่ยเราเช็คด้วยนะคะว่าสายการบินของเราจะต้องโดยสารที่ terminal ไหนนะคะ อาคารผู้โดยสารไหน โอเค อันนี้ของเราอันที่หนึ่ง แล้วก็ที่ที่จะให้เพื่อนๆดูก็คือเขามีรถนะคะ มีรถให้บริการสำหรับถ้ากระเป๋าเราเยอะ สัมภาระเราเยอะระหว่างรอเช็คอินเนี่ย เอ่อ การใช้รถมันก็สะดวกนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างสัมภาระเราเยอะเราก็จะได้ไม่ต้องเข็นหลายอย่างไหนจะลูกไหนจะของเต็มไปหมดก็ รถเข็นอันนี้ก็สามารถใช้ได้ใช้บริการได้นะคะ เขาก็จะมีจอดไว้ตรงข้างลิฟต์เนี่ยค่ะ สำหรับตั๋วสกายไลเนอร์นะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ เพื่อนๆ เราต้องมาใช้ในบริเวณทางออกด้วยนะ ต้องหยอดแบบนี้ อ่าถ้าพิมพ์หยอดไปก่อนเลย ไป ออกมาได้แล้ว ไป นี่ก็จะเป็น Terminal One แล้ว แล้วก็ <laughs> เตรียมตี ใครถ่ายคลิปตีเลย ก็จะเป็น international departure นะคะ เป็นผู้โดยสารขาออกเนาะ เขาบอกว่าให้ขึ้นไปที่ชั้นสี่ เดี๋ยวดูป้ายนะ ค่ะ ใช่ขึ้นขึ้น แต่เรามีรถเข็นมันก็สะดวกแล้วไง เพราะว่ามันใช้ นี่เห็นไหมคะ international departures up there แล้วก็ให้เลี้ยวไปข้างๆ เดี๋ยวเราจะไปหาลิฟต์ขึ้นกัน จำได้แล้วเนี่ยทางลงมา ลิฟต์ขึ้น โอ้มีตู้ขายเคฟด้วยอะ มีลิฟต์ไหมคะ เนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราหาวิธีหาทางขึ้นก่อน เขาให้ขึ้นบันไดเลื่อนได้เลย cart อ่ะ เพราะว่าเขามีป้ายว่า cart โอเค แต่ว่าใหม่ไม่กล้าเดี๋ยวใหม่รอพี่บอยลงมาเอา เผื่อมันดันมาแล้วเดี๋ยวแรงไม่พอ ให้พี่บอยลงมาเอาเนาะ รอพ่อแป๊บหนึ่งค่ะ คนเก่ง <laughs> ภูเขาไฟฟูจิ พอขึ้นจากบันไดเลื่อนมาเมื่อสักครู่นี้แล้วเอาละค่ะ ทีนี้มันเจอทางเลือกแล้วว่าฝั่งทิศตะวันทิศใต้หรือทิศเหนือนะคะ South หรือ North ก็ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆก็มาดูว่าสายการบินที่เราจะกลับเนี่ย อยู่ตรงไหน อย่างของใหม่ Zipair ตรงนี้ Zipair ก็คือฝั่ง North นะคะ มีสายการบินอะไรบ้างเนี่ย มี Peach Air Zipair Air Karen Air France Aurora Etihad
ออโรร่าคือ
Korean Air เวียดนาม อันนี้เพื่อนๆดูแล้วกันนะคะ ส่วน ถ้าเป็นฝั่งใต้ทิศใต้ก็จะเป็น เอ เอ็น เอ Air Busan Air Canada การบินไทยก็อยู่ทางด้าน ทิศใต้นะคะ Swiss Air อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านมานิดนึงใน ใน ส่วนนี้นะคะ ว่าเราจะไปเหนือหรือใต้ แต่อันนี้ก็บอกคร่าวๆได้แล้วแหละว่าสายการบินเพื่อนๆที่เพื่อนๆมาอยู่ตรงไหน ลองดูแล้วกันนะคะ อันนั้น Japan Airlines อยู่ที่ terminal ที่สองค่ะลูก ตัว T ก็คือตัว terminal เนอะอาคารผู้โดยสาร อันนี้ก็เป็นอาคารผู้โดยสารที่สาม ส่วนเราอยู่อาคารแรก โอเค เดี๋ยวเราไปทางทิศเหนือของ Zipair กันค่ะ ไปเลย พอออกจากลิฟต์มาแล้วนะคะ เราก็จะมาทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นฝั่ง North International Departure นะคะ นั่นค่ะ ตรงนั้นเลย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเช็คอินกัน ไม่รู้ว่าเคาน์เตอร์เช็คอินของเราเปิดหรือยังเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆ เราก็มาเช็คดูกันว่าเราต้องเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหนนะคะ ดูเหมือนเดิม เราก็ดูเหมือนตอนมาเลยว่าของเราคือสายการบิน Zipair เนาะ เวลาที่เรา departure ก็คือ ห้าโมงเย็น Bangkok นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด gate ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะไปบินกันที่ออกทางออก ยี่สิบเอ็ด นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหนกันค่ะสำหรับเคาน์เตอร์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเคาน์เตอร์ก็คือมีตัวเลข A อ่ะ เห็นไหม A B C D E F ไปเรื่อยๆ จนถึง F นู่นนะคะ เรามาเช็คว่าสายการบินของเราอยู่ที่เคาน์เตอร์ไหนตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ Zipair ก็คือเคาน์เตอร์ C ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวที่ตัว C กันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอ เคาน์เตอร์ที่เราจะต้องเช็คอินแล้ว แต่ในระหว่างที่เราเช็คอินเนี่ยเคาน์เตอร์จะเปิดตอนบ่ายสองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาถึงเนี่ยบ่ายโมงครึ่ง ในระหว่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาน้องทัพทิมเอาออกก่อนลูก มาเช็คสัมภาระของเราด้วยว่า มันตรงกับที่เราซื้อไว้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างสายการบิน Zipair เนี่ยค่อนข้างที่จะ strict คือ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาในแต่ละใบเนี่ยน้ำหนักจะเกินไม่ได้นะคะ อย่างใหม่ซื้อมาก็คือมี สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสอง อย่างเงี้ย คือในแต่ละใบคือต้องน้ำหนักประมาณนั้น อาจจะเกินได้บวกลบหนึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าจะเอามาถัวเฉลี่ยเขาไม่อนุญาตนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาเช็คตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเฉลี่ยน้ำหนักให้มัน ตรงตามที่เราซื้อมาตอนซื้อตั๋วนะคะ อย่างเนี่ยค่ะ เขาก็จะมี มีกิโลให้เราชั่งนะคะ จะเป็นจุด repack area ตรงนี้นะคะ บริเวณใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ต่อแถวกำลังรอที่จะโหลดกระเป๋ากันอยู่นะคะ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเลย เขาเปิด เอ่อ เขาบอกว่าเคาน์เตอร์เปิดบ่ายสอง แต่เขาสามารถให้ต่อแถวเช็คอินได้แต่บ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ ก็คือสิบห้านาทีก่อนที่จะเปิดเคาน์เตอร์ค่ะ วันนี้เราก็ทำการเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โหลดของโหลดอะไรสัมภาระเสร็จแล้ว แล้วก็ผ่านการตรวจ ตรวจสัมภาระเรียบร้อยแล้วกำลังจะไป immigration นะคะ ตอนตรวจสัมภาระเมื่อกี้เราก็เข้าห้อง fast track เข้าช่อง fast track มานะคะ เพราะว่า เอ่อสำหรับ ครอบครัวที่มีรถเข็นเด็กเนี่ย ก็จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้นะคะ โอ้ยระวังนะลูก ที่ที่ ญี่ปุ่นเนี่ย immigration เขาค่อนข้างไวเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราถ่ายรูปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวขอเข้าไปตรง immigration ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ผ่าน immigration มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจพาสปอร์ตสแตมป์แล้ว แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องมาหา gate นะคะ ที่ตรงกับ boarding pass ที่เขาแจ้งเราไว้ อันนี้คือ boarding pass นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนดูนะ pass เนี่ยก็จะแสดงข้อมูลต่างๆไว้หมดเลยนะคะ ชื่อผู้โดยสารนะคะ flight บิน เที่ยวบินอะไร โตเกียวนาริตะไปแบงคอกอันนี้นะคะ อันนี้เลขที่นั่งที่เราจองไว้ แล้วก็ boarding time นะคะ แล้วก็ชื่อ gate ทีนี้การหาชื่อ gate เราก็จะมาดูตรงนี้ นะคะว่า gate ตรงไหนของเราอยู่ตรงไหน อย่างของเราเนี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ก็คือไปทางด้าน ซ้ายมือนะคะ เราก็เดินไปเลย แล้วจะบอกนิดนึงว่าเครื่องของเราเนี่ยถึงแม้ว่า departure time ใช่ไหมคะ ก็คือเวลาบินเนี่ยเครื่องบินจะบินตอนห้าโมงใช่ไหมคะ ตามที่เราได้จองตั๋วไว้ แต่เวลาที่เขาเรียกขึ้นเครื่องอ่ะก็คือสี่โมงครึ่งนะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องระวังด้วยอย่าช็อปจนเพลินนะคะ ก็ ให้ไปถึงก่อนเวลา boarding time เนี่ยสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะ make sure ว่าเราจะไม่ตกเครื่องแน่ๆ ก็คือเนี่ยอย่างตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณสามโมงเท่าไหร่ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามโมงครึ่ง นี่ก็คือเวลาสามโมงครึ่งนะ เราก็มีเวลาเดินทางใน gate เนี่ยไปให้ถึงหน้า gate ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คืออย่างน้อยก็play safe แล้วว่าเราอ่ะไม่ตกเครื่องแน่นอน เข้ามาด้านในนะคะของสนามบินนาริตะ Terminal One นะคะ ก็จะมี duty free เหมือนกันนี่ ก็จะมีของให้เลือกช้อปปิ้งมากมาย เพื่อนๆก็สามารถเลือกซื้อตามกำลังแล้วก็ตามความต้องการนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงก็คือระวังอย่าให้พาสปอร์ตหายนะคะพาสปอร์ตเนี่ยสำคัญมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้า gate ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้า gate เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอเครื่องนะคะ ในตอนที่เพื่อนๆช้อปปิ้งเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าดูด้วยว่า gate ของเราอยู่ใกล้ไกลแค่ไหน ระวังด้วยนะคะ แล้วก็นี่เช็คอีกทีนึงว่าใช่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปหรือเปล่า ก็คือ gate ยี่สิบเจ็ด gate ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไป Bangkok นะคะ แล้วก็เที่ยวบิน แซด จี ห้าหนึ่ง ก็เหมือนตรงตาม boarding pass เลยนี่นะคะ แซดจี
Boarding pass แม่ซื้อมาตอนไหนเหรอคะ
ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็ส่วนในส่วนของพาสปอร์ตเนี่ยเรายังจำเป็นยังต้องใช้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมาเช็ค จะมาดึงตั๋ว boarding pass ไป มันจะเป็นฉีกได้อย่างนี้เนาะเขาก็จะฉีกเอาอันใหญ่ๆเนี่ยไป แล้วก็เหลืออันเล็กๆเนี้ยกลับมาให้เรานะคะ นี่ค่ะ ก็ยังต้องใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพาสปอร์ตสำคัญนะ อย่าเพิ่งทำหายนะคะ เวลาช้อปปิ้งก็เก็บอะไรให้เรียบร้อย เก็บให้ดีนะ แอร์เริ่มมาแล้ว ลูกเรือเขามาแล้วนะคะ ลูกเรือเนี่ยจะเข้าไปก่อน ก่อนที่จะ boarding pass นะคะ เพื่อเขาจะไปเตรียมเครื่องไปทำ security check อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเราจะบินตอนสี่โมงครึ่งใช่ไหมเอ้ยเราจะบินตอนห้าโมง ลูกเรือเขาก็จะมาก่อน เข้าเข้าเครื่องไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปทำเช็ค
เมื่อกี้หนูเห็นพี่เขาเดินมาเยอะมากเลย
ใช่เนี่ย พี่ลูกเรือ แม่ก็เคยทำงานอย่างนี้นะ
แม่ต้องลากกระเป๋ามาอย่างนี้เลยเหรอ
ลากกระเป๋าอย่างนี้เลยค่ะ พอพอขึ้นเครื่องเนี่ย พี่ลูกเรือเขาก็จะไปเปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนชุด ถอดชุดคลุมออกใช่ไหม แล้วก็secure เครื่อง ดูสิ่งแปลกปลอม จัดอะไรให้มันเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
เชือกคิวคืออะไรเหรอ
secure ก็คือทำเป็นแบบเหมือนเช็คความปลอดภัยในเครื่องบิน ดูว่ามีเอกสารวัตถุอะไรต้องสงสัยหรือเปล่านะคะ เพื่อความปลอดภัยที่มากที่สุดของผู้โดยสารก็ต้องทำนะคะ นี่เราก็ระหว่างรอเราก็สามารถไปซื้อน้ำกินหรือไปเที่ยว
เลือกไปทานทาน
ใกล้ๆใช่ ร้านร้านค้าใกล้ๆเราก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งได้ ในระหว่างที่เรารอที่จะ boarding นะคะ เราก็มาคุยกับเพื่อนๆนิดนึงดีกว่า เห็นว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ ก็คือว่าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะไปเที่ยวเนี่ยไปช้อปปิ้งร้านหรืออะไร แต่เพื่อนๆเห็นว่าโอ๊ยมันอยู่ใกล้ๆเอง แล้วก็ไปแต่ตัวแล้วก็ ทิ้งกระเป๋าเดินทางอะไรไว้นะคะ อย่าทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะที่สนามบินอ่ะ เพราะฉะนั้นข้าวของสัมภาระของเราทุกอย่างจะต้องถือติดตัวด้วยตลอดนะคะ บางทีเนี่ยในบางกรณีถ้าสมมุติเราวางไว้แล้วใครเอา ของอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมาใส่กระเป๋าเราอ่ะอาจจะเป็นเราที่แย่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือฝากไว้ก็คือ กระเป๋าและสัมภาระของเราทุกอย่างจะต้องติดตัวด้วยเสมอ
หรือไม่ว่าก็หรือไม่ก็ให้คนหนึ่งอยู่อยู่เฝ้ากระเป๋าไว้
นะคะ ใช่ หรือไม่ก็จะต้องให้ใครคนหนึ่งเฝ้ากระเป๋าเราไว้ อย่าให้คลาดสายตานะคะ
ให้พ่อบอย
ให้พ่อบอยพ่อบอยไปเดินเล่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ให้เด็กๆเขามาหม่ำขนมเตรียมขึ้นเครื่อง ก่อนที่จะขึ้นเครื่องเนี่ยสำหรับมือใหม่เนาะ ก็ ควรที่จะทานอะไรที่มันเบาๆย่อยง่ายๆนะคะ เพราะว่าเวลาขึ้นข้างบนเนี่ย ด้วยสภาพอากาศการกด เขาเรียกอะไรนะ สภาพกดอากาศอะค่ะ อากาศข้างบนอะมัน มันจะไม่ได้เหมือนข้างล่าง มันจะทำให้แบบทุกอย่างขยายอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ เช่น น้ำอัดลม ผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลี่ยงไปก่อนนะคะ จะได้แบบ สบายท้องเวลาอยู่ข้างบน ไม่งั้นมันจะอึดอัดเนาะ นี่นะคะ เจ้าหน้าที่เริ่ม เริ่มเรียกเข้า gate แล้วนะคะ
เข้าใจไหมพ่อ
ทุกคนก็จะเข้า gate ตรงนี้ ก็จะต้องเอา boarding pass กับ
พ่อพ่อพ่อเพื่อนเพื่อนก็ต้องให้ของเล่นหนูได้ไหมอ่ะ
พาสปอร์ตมาเช็คนะคะยืนยันตัวตนก่อนขึ้นเครื่องค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่อง Zipair แล้วนะคะ เครื่องก็ใหม่กว้างขวางดีนะคะ นี่ พี่บอย เราก็อยู่ตรงนี้แล้ว เป็นที่นั่งเรียงกันเลยทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆดูว่าข้างบนเนี้ย ตรงที่นั่งเรามีปุ่มอะไรบ้าง ให้อำนวยความสะดวกเพื่อนๆนะคะ ด้านหน้า แล้วก็พอเพื่อนๆเปิด Pocket Bag ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นถุงแบบนี้นะคะ ถุงแบบนี้เนี่ยเขาเอาไว้สำหรับใส่อาเจียนหรือว่าเศษขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะในบางกรณีเนี่ยเพื่อนบางคนก็อาจจะเมาเครื่องนะคะ วิธีใช้เราก็จะฉีกตามรอยปะอันนี้แล้วก็ทำธุระเปิดปากถุงแล้วก็ทำธุระเสร็จแล้วเนี่ย ก็ม้วนๆปากให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่บอกแอร์ว่าเนี่ยคืออาเจียนของเราเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปจัดการนะคะ นี่บอกไว้เผื่อเพื่อนๆอยากจำเป็นที่จะต้องใช้ นี่ก็คือถุงอาเจียนนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะลูกแบบเผื่อเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังไม่ทราบนะคะ คือใต้ที่นั่งของเราเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เก็บ life vest นะคะ หรือร่มชูชีพนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องลองตรวจดูนะว่าของตัวเองมีไหมเอามือจับเข้าไปเนี่ย ให้รู้ว่านี่นะ มีร่มเอ่อเสื้อชูชีพ อยู่ใต้ที่นั่งของเรา ถ้าสมมุติจับไปแล้ว อ้าว บังเอิญไม่มีให้เรียก แอร์โฮสเตสนะคะ เรียกมาเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยของเราไม่มีไม่มี life vest อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ช่วยดูให้ที แต่ส่วนใหญ่เนี่ยแอร์เขาจะตรวจอยู่แล้ว ก่อนที่เขาจะขึ้น ก่อนที่เราจะ boarding เข้ามาเนี่ย แอร์เขาจะเป็นคนที่มาเช็คมาเดินตรวจทุกที่อยู่แล้ว แต่มันก็อาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินได้ เราก็ถือว่าเป็นการช่วย cross check ให้กับพนักงานนะคะ ถ้าไม่มีมันก็คือความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะนอกจากที่เราจะช่วยพนักงานเขา cross check แล้วเนี่ยมันก็คือความปลอดภัยของเราเองด้วย ยังไงก็ลองเช็คดูนะคะ ว่าใต้ที่นั่งของเราเนี่ยมี มี life vest หรือเปล่านะคะ อ่า หลักๆก็มีเท่านี้ เดี๋ยว เครื่องก็ใกล้จะขึ้นแล้วเนี่ย อ่ะ
แม่ดูสิมือ
ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเป็นมือใหม่เลยที่ยังเพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินเนี่ย เราจะมาดูการใส่ใส่
แบบนี้ใส่แบบนี้
เข็มขัดนิรภัย อ่าไหนไหนเด็กๆ
ตรงนี้ตรงนี้
เด็กๆใส่เข็มขัดยังไงคะ ก็คือมันจะมีสองสายใช่ไหมคะ สายตรง อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียอย่างนี้แล้วกันนะคะ เราก็จะเอา
เดี๋ยวแบบนี้ค่ะ
เอาเสียบเข้าไปค่ะ เสียบเข้าไปในหัวของเขาอย่างนี้
แต่ถ้าอยากเอาออก
เอาถ้าอยากเอาออกก็แค่ดึงสายออกมาแค่นี้เองเนาะ อาใส่เข้าไปแล้วรัดให้แน่นด้วยค่ะ ดึงปลายสาย ไปให้แน่นๆอย่างนี้ เดี๋ยวพนักงานบนเครื่องเนี่ยเขาก็จะสอนเราใช้อีกทีนึง แล้วเราก็ตั้งใจฟังเขาอีกทีหนึ่งบนเครื่องนะ
แบบนี้เลย
ค่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพอเครื่องขึ้นอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวใหม่จะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ว่าห้องน้ำบนเครื่องอ่ะเขาใช้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เขาบอกว่า
ตอนนี้เด็กๆก็หลับไปหมดแล้วนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่อยากจะแนะนำก็คือนี่ค่ะ หน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นเครื่องบินใหม่เนาะ หน้าต่างกั้นปกติจะมีม่านที่สามารถดึงขึ้นดึงลงตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาใช้แบบนี้แล้วค่ะ กดอย่างนี้นะคะ พอกดไปเนี่ย เอ่อ ม่านเขาก็จะ กดมาอยู่ตรงข้างล่างเลยค่ะ เห็นไหม ไฟให้มันอยู่ล่างสุด ม่าน ที่นั่งข้างหน้าต่างเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นทึบขึ้นนะคะ เห็นไหมต่างจากข้างๆ ในกรณีที่แบบแสงมันจ้าเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดตรงนี้ได้นะ เพื่อให้มันปรับแสงไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าแบบต้องการแสงสว่างเราก็ปรับใหม่ ให้ไฟ สีฟ้าๆเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆปรับ ปรับเป็นแบบใสๆเดี๋ยวดูนะ ใช้เวลานิดหนึ่งเนี่ยก็จะค่อยๆปรับ ใสแล้ว เนี่ยค่ะ ก็เป็นลูกเล่นใหม่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันว่าห้องน้ำของ Zipair เป็นยังไงนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำในเครื่องบินนะคะ วิธีใช้ก็คือจะผลักผลักเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นบานพับมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปเลยค่ะ อ่า พอเสร็จทีนี้ เดี๋ยวก่อนนะลูก ห้องน้ำมันเหมือนจะมืดใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆล็อกเนี่ย ไฟมันก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับคุณแม่และเด็กน้อยสำหรับเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดมาได้ แล้วก็จะมีสเปรย์สำหรับทำความสะอาดนะคะสำหรับว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ย จะใช้ห้องน้ำใช่ไหม มันก็จะ สามารถฉีดอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ ทำความสะอาดก่อนก่อนที่เราจะ นั่งนะคะ ทิ้งก็ทิ้งขยะตรงนี้มีขยะข้างๆอย่างนี้ไม่ต้องกังวลใจ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อที่รองฝาชักโครกถ้าใครตั้งใจถ้าใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำตรงนี้ไว้สำหรับชำระล้างมือ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ สีฟ้าก็เป็นน้ำเย็น สี แดงก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ แล้วเราก็เอามือไปมันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัตินะคะ น้ำก็จะออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะฝัดลงไปเองเนาะ กระดาษชำระ ก็เช็ดได้เนาะ อันนี้เช็ดหน้าได้ถ้าเพื่อนๆจะล้างหน้า แล้วก็จะมี ตรงนี้จะเป็นกระดาษชำระสำหรับ เอ่อทำธุระเสร็จก็ใช้ตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ปุ่มเรียกขอความช่วยเหลือพนักงานนะคะ ถ้ากดตรงนี้ไฟมันจะไปขึ้นหน้าห้องน้ำแล้วก็จะมีเสียงดังไปที่แอร์โฮสเตสอะค่ะ แล้วเขาก็จะวิ่งมาดูให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ สำหรับวิธีการฝัดนะคะเพื่อนๆ ใหม่แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้เนี่ยให้ปิดฝาก่อนแล้วก็ฝัดลงไปนะคะ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ เพราะว่าเสียงมันจะดัง เสียงมันจะดังมากนะคะ อันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์นะเพื่อนๆ ก็แค่อังไว้อย่างเงี้ยมันก็จะดูดไปละ เวลาปลดออกก็ ดันแค่นั้นเองค่ะ ก็สำหรับห้องน้ำก็มีประมาณนี้ กลับถึงบ้านแล้วนะคะ อย่างปลอดภัย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ เราก็ดูป้ายเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเดินตามๆเกาะกลุ่มคนที่เขา มาพร้อมๆกันได้นะคะ นี่นะคะ หรือเพื่อนๆก็จะสามารถดูได้จากป้ายนะคะเขาจะจะบอกว่าผู้โดยสารขาเข้าก็คือ arrivals นะคะ ให้เดินไปทางด้านขวามือ ป้าย โทษค่ะ เขาก็จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะนะคะ อย่างเงี้ยก็บอกว่าเออผู้โดยสารขาเข้าอีก สี่ร้อยสิบ เมตรนะคะ คือมันก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาในการเดินนิดนึง นี่นะคะ พอเดินตามป้ายมาเขาก็จะให้เลี้ยวขวา เราก็เลี้ยวไปตามป้ายที่เขาบอกเรามานะคะ แล้วก็เดินตามทางที่เขาบอกไปเลยค่ะ หลังจากออกจากตม.นะคะ ก็ให้เพื่อนๆมารับกระเป๋าได้เลย โดยเลขกระเป๋าเนี่ย เราสามารถถามจากพนักงานที่ตอนที่เขามารับหน้าเกตได้นะคะ หรือว่ามันจะมีหน้าจอ เขียนบอกว่าจุดรับกระเป๋าเราอ่ะคือสายพานที่เท่าไหร่ อย่างอันนี้มาจากนาริตะใช่ไหมคะ Zipair สายพานยี่สิบสอง เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปรับกระเป๋าเนี่ยก็ไปหารถเข็นเนี่ยมารอก่อนได้นะคะ ซึ่งรถเข็นเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนู้น มาเดี๋ยวเราไปเอารถเข็นก่อนลูก นี่รถเข็นอันนี้เอาไปนะคะ แล้วก็จะได้ใช้งานได้ สามารถที่จะไปรอรับกระเป๋าของเรา แล้วก็เข็นใส่ไว้ในรถเข็นนี้ได้นะคะ จะได้ ไม่ต้องเข็นหลายๆอันค่ะ แล้วก็หยิบเลยกดก่อนนะ
ทำไมตรงนู้นมีกอไก่ชื่อหนูเลย
ใช่ไหมคะ อ่ากดออกมานะคะ กดไปด้วยเข็นไปด้วย ของใหม่ต้องใช้สองคัน โอเค เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาสู่สุวรรณภูมิ บ้านเกิดประเทศไทยของเราอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการ แนะนำการเดินทางจากสนามบินนาริตะสู่ สุวรรณภูมินะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังหาข้อมูลในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมีประโยชน์และสำหรับใครที่ มีคำถามหรือติดขัดตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์มาถามกันได้นะคะ ใหม่ยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลย ขอให้เพื่อนๆทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในทุกเส้นทางเลยค่ะ บ๊ายบาย